มารู้ทันมะเร็งรังไข่ และก็เราจะได้เตรียมตัวรับมือกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นในวันนี้ก็ขอนำเสนอเรื่องมะเร็งไข่นะคะ มะเร็งรังไข่เนี่ยเกิดขึ้นได้กับคุณสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้อุบัติการณ์นะคะ นี่ก็คืออ่ามดลูกแล้วก็ปีกทั้งสองข้างนะคะ มะเร็งรังไข่นะคะ เป็นโรคที่เกิดในเซลล์เยื่อบุรังไข่นะคะ ที่เจริญเติบโตแล้วก็แบ่งตัวเพิ่มขึ้นผิดปกตินะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเซลล์มะเร็ง โดยร่างกายไม่สามารถควบคุมการแบ่งตัวนี้ได้นะคะ จึงส่งผลให้เกิดเป็นก้อนเนื้อร้ายที่รุกรานทำลายทั้งภายในรังไข่ เนื้อเยื่อรอบข้างนะคะ แล้วก็ใน แล้วก็ในรังไข่เอง แล้วก็ออกนอกรังไข่เข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองในอุ้งเชิงกราน ทั้งในที่เราเราเรียกกันว่าในท้องน้อยนั่นแหละนะคะ หรืออาจจะรอบท่อเลือดนะคะ ในช่องท้องเป็นต้นนะคะ เซลล์มะเร็งจะลุกลามเข้าเยื่อบุช่องท้อง ส่งผลให้เกิดน้ำมะเร็งในช่องท้อง ท้องมานจากเซลล์มะเร็งนั่นเองนะคะ และอาจจะเข้าสู่กระแสโลหิต กระจายไปตามอวัยวะต่างๆ ทั้งปอดตับสมองกระดูก แต่ที่กระจายบ่อยที่สุดก็คือปอดกับตับนะคะ ดังนั้นนะคะ ในวันนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้แล้วก็ป้องกันตนเองกันนะคะ คุณสุภาพสตรีนะคะ รังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะคู่ที่มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องน้อยหรืออุ้งเชิงกรานนะคะ และอยู่ในระบบสืบพันธุ์เฉพาะผู้หญิงเรามีหน้าที่สร้างไข่เพื่อการผสมพันธุ์และสร้างฮอร์โมนเพศหญิง ปกติรังไข่แต่ละข้างในวัยเจริญพันธุ์หรือวัยที่มีประจำเดือน ก็จะมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า แล้วก็คูณ สี่ เซนติเมตร หรือมีน้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า กรัม รังไข่เนี่ยสามารถเกิดมะเร็งได้ทั้งสองข้าง โดยพบเกิดทั้งข้างซ้ายและข้างขวาใกล้เคียงกัน ซึ่งพบกันทั้งสองข้างได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โรคมะเร็งรังไข่เนี่ยเป็นมะเร็งพบบ่อย แล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งในผู้หญิงไทยก็จัดอยู่ในอันดับที่หกของมะเร็งที่พบบ่อยในสตรีไทยนะคะ ทั่วไปพบในเด็กหญิงวัยรุ่น และในสตรีผู้ใหญ่ขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์มะเร็ง แต่พบสูงขึ้นในช่วงอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป การศึกษาในประเทศที่เจริญแล้วนะคะ ช่วงพ.ศ. สองพันสิบสี่ พบว่าโรคเนี่ยเกิดได้ประมาณ เก้าจุดสี่ รายต่อประชากรสตรี หนึ่งแสน คนนะคะ ในประเทศที่พัฒนาแล้วก็เกิดขึ้นนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่า รังไข่ก็มีหน้าที่สำคัญนะคะ ในการควบคุมนะคะ แล้วก็ดูแลสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงเรานะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องมาดูกันนะคะ ว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยแบ่งได้เป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกเกิดจากเซลล์ตัวอ่อนหรือเจิมเซลล์นะคะ อันนี้พบน้อยค่ะ แล้วก็มักพบในเด็กใน ในผู้หญิงอายุน้อยๆนะคะ จึงเรียกว่าเนื้องอกเจิมเซลล์หรือมะเร็งเจิมเซลล์นะคะ กลุ่มนี้พบพบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งรังไข่ทั้งหมด ส่วนกลุ่มที่สองนะคะเป็นเซลล์เนื้อเยื่อบุผิวนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็น ลักษณะของ เยื่อบุผิวที่พบบ่อยที่สุดพบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดขึ้นในสตรีผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โรคมะเร็งรังไข่มักหมายถึงมะเร็งรังไข่ชนิดเกิดจากเยื่อบุผิวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็พบได้บ่อยที่สุดด้วย นะคะ ต่อมานะคะ มะเร็งรังไข่ในเยื่อบุผิวทั้งสองนี้ยัง แบบที่สองนี้ยังแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ คือมะเร็งรังไข่แบบที่หนึ่งและมะเร็งรังไข่แบบที่สองโดยมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือมะเร็งรังไข่แบบที่หนึ่งนะคะ มีความรุนแรงโรคต่ำ ธรรมชาติของโรคไม่ค่อยลุกรามหรือแพร่กระจายไปเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็มีพันธุกรรมนะคะ เป็นตัวพยากรณ์โรคนะคะ แต่ความผิดปกติของกลุ่มนี้นะคะ ก็ พบแค่จากยีนหรือพันธุกรรมนั่นแหละนะคะ ต่อมารังไข่แบบที่สองนะคะ มะเร็งรังไข่แบบที่สองเป็นแบบรุนแรงนะคะ แล้วก็มีความผิดปกติของยีนนะคะ ที่ลุกลามออกมานอกรังไข่นะคะ ดังนั้นนะคะ มีการพยากรณ์โรคไม่ค่อยดีนัก เพราะว่ามีความรุนแรงค่อนข้างมากนะคะ ลุกลามเร็วนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดู ชนิดอื่นๆของมะเร็งรังไข่นะคะ ก็คืออาจจะนอกเหนือจากกลุ่มกและขอแล้วมารวมกันนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โรคมะเร็งรังไข่มีสาเหตุอะไร มีปัจจัยเสี่ยงไหมนะคะ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงค่ะ หนึ่ง จากพันธุกรรมนะคะ เช่น ในครอบครัวเป็นมะเร็งรังไข่ โดยเฉพาะในญาติสายตรงนะคะ มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง อายุพบเนี่ย ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เคยเป็นมะเร็งไข่ข้างใดข้างหนึ่งมาแล้วนะคะ หรือเป็นมะเร็งเต้านม หรือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ กลุ่มนี้ก็อาจจะเกิดเป็นมะเร็งรังไข่ต่อได้นะคะ ความอ้วนก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ มีความเสี่ยงสูงกว่าคนผอม การตั้งครรภ์นะคะ พบในคนที่ไม่เคยตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะตั้งครรภ์เพียง หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็สูงกว่าคนที่ตั้งครรภ์มากกว่านี้ การพบได้ใน คนที่ตั้งครรภ์ครั้งแรกที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ประจำเดือนนะคะ พบได้สูงว่าคนที่มีประจำเดือนเร็ว คือในอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี หรือหมดประจำเดือนช้ากว่าอายุ ห้าสิบห้า อาจเกิดมะเร็งรังไข่ได้นะคะ การใช้ยากระตุ้นการตกไข่ในกลุ่มที่มีบุตรยากหรือที่เขาเรียกว่าใช้ใช้ บริการของกลุ่มนวบุตรนะคะ การมีบุตรยากนะคะ อาจจะใช้ยาฮอร์โมนเพศชดเชยนะคะ ในช่วงวัยหมดประจำเดือนก็เป็นกลุ่มนี้ก็เป็นเสี่ยงต่อมะเร็งรังไข่เหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูว่าโรคมะเร็งรังไข่มีอาการยังไงนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการเฉพาะในระยะแรกๆเบื่ออาการทั่วไปเหมือนโรคกระเพาะอาหารระบบทางเดินปัสสาวะไปนะคะ ก็คือมีท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องเรอบ่อย กดเจ็บ พอมะเร็งกดเบียดอวัยวะต่างๆ ก็จะมีกดเจ็บบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผู้ป่วยก็ จะมาเจออีกทีก็ตอนระยะรุกลามแล้วนะคะ ซึ่งคำได้ท้องได้ก้อนอยู่ที่ท้องน้อย ปวดท้องน้อยมาก ปวดประจำเดือนผิดปกติ มีน้ำในช่องท้องเขาเรียกว่ามีลักษณะอาการเหมือนคนท้องมารนะคะ ก็คือท้องไม่ได้ท้องจริงนะคะ แพทย์จะวินิจฉัยมะเร็งรังไข่ได้อย่างไรก็จากการซักถามประวัติอันที่หนึ่งนะคะ ประวัติโรคประจำตัว ประวัติคนในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มมะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ การตรวจร่างกายมีทั้งตรวจภายใน ตรวจเลือด หาค่ามะเร็งนะคะ จากเซลล์มะเร็งรังไข่ ตรวจภาพช่องท้องจากอัลตราซาวด์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ทั้ง ซี ที สแกนด้วยนะคะ แล้วก็ ในโรคต่างๆที่มีก้อนเนื้อในรังไข่นะคะ จะไม่มีการตัดชิ้นเนื้อนะคะ ในการพยากรณ์โรคเนี่ยเหมือนโรคอื่นๆ เพราะว่าถ้าเราตัดชิ้นเนื้อมีโอกาสที่จะเกิดเลือดออกในช่องท้อง หรือทำให้ลำไส้ทะลุจากเข็มเจาะพลาดไปโดนลำไส้ได้นะคะ เพราะว่าท่อของรังไข่เนี่ยมันขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มันเคลื่อนได้ในช่องท้อง มีโอกาสจะผิดพลาดสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นมะเร็งอ่าเป็นมะเร็งที่เป็นสาเหตุให้เซลล์มะเร็งลุกลามไปเยื่อบุช่องท้อง หรือเขาเรียกท้องมาร แล้วก็มีน้ำมะเร็งเนี่ย เราจะเจาะดูดเอาน้ำมาตรวจพยาธิได้นะคะ การรักษาหลักก็คือการผ่าตัดอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวหลักเลยนะคะ ผ่าตัดโดยแพทย์จะพิจารณานะคะ ตรวจรังไข่ ก่อนผ่าตัด แล้วก็อาจจะมีการตัดชิ้นเนื้อนะคะ หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเพื่อส่งตรวจพยาธิวิทยาเพื่อประเมินระดับระยะของ มะเร็งที่เป็นนะคะ โดยโรคมะเร็งรังไข่มีระยะที่เป็นดังนี้ระยะที่หนึ่งก็คือเซลล์มะเร็งลุกลามอยู่แต่เฉพาะในรังไข่ แบ่งออกเป็นสามระยะย่อยก็คือเป็นเพียงรังไข่ข้างเดียวซ้ายหรือขวา เป็นระยะ หนึ่ง เอ นะคะ เป็นระยะ สอง บี ก็คือเป็นทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวานะคะ ต่อมา หนึ่ง ซี เนี่ยก็คือเซลล์มะเร็งหลุด ลอดออกจากรังไข่ขณะผ่าตัดนะคะ หรือเขาเรียกว่าก้อนมะเร็งแตกนะคะ ก่อนผ่าตัด ก็ได้นะคะ ต่อมาหรือเซลล์มะเร็งเนี่ยอาจจะลุกลามเข้าเยื่อหุ้มก้อนมะเร็งเนี่ย หรือมีเซลล์มะเร็งในช่องท้องนะคะ ในน้ำในช่องท้อง อันนี้ก็เป็นระดับระยะ หนึ่ง ซี นะคะ ต่อมาระยะที่สองเนี่ยมะเร็งลุกลามเข้าเนื้อเยื่ออื่นในช่องอุ้งเชิงกรานหรือท้องน้อยแบ่งออกเป็นสองระยะ ก็คือเซลล์มะเร็งระยะลุกลามนะคะ เกาะอยู่บนผิวของมดลูกหรือรังไข่หรือท่อนำไข่ ต่อมาเซลล์มะเร็งลุกลามสู่เนื้อเยื่ออื่นๆในช่องอุ้งเชิงกรานนอกเหนือจากระยะที่กล่าวไปแล้วก็คือระยะ สอง เอ นะคะ ต่อมานะคะเป็นระยะที่สามก็คือเซลล์มะเร็งลุกลามออกนอกอุ้งเชิงกรานหรือลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองเป็น ระยะที่สามนะคะระยะ สาม เอ นะคะก็คือเซลล์มะเร็งลุกลามออกนอกอุ้งเชิงกรานและในอุ้งเชิงกรานแต่ยังไม่เกิดเป็นก้อนเนื้อแต่พบเฉพาะจากกล้องจุลทรรศน์นะคะแล้วก็ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลือง ระยะ สาม บี เนี่ยคือเซลล์มะเร็งลุกลามเข้าเยื่อบุช่องท้องส่วนนอกอุ้งเชิงกรานโดยก้อนเนื้อโตนะคะไม่เกินสองเซนและลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองส่วนระยะ สาม ซี เนี่ยก้อนมะเร็งลุกลามออกนอกอุ้งเชิงกรานแล้วก็โตเกินสองเซนนะคะแล้วก็เซลล์มะเร็งลุกลามเข้าเยื่อหุ้มตับ และม้ามแล้วก็ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองนะคะอันนี้ระยะ สาม ซี นะคะต่อมาระยะที่สี่นะคะเป็นระยะแพร่กระจายเข้ากระแสเลือดแล้วก็ไปอวัยวะอื่นและก็มักจะไปปอดตับและสมองนะคะระยะ สี่ เอ เนี่ยแพร่เข้าปอดส่งผลให้มีภาวะมีน้ำในโพรงเยื่อหุ้มปอดส่งผลให้ตรวจพบเซลล์มะเร็งร่วมด้วยนะคะ ระยะ สี่ บี เนี่ยแพร่กระจายเข้าสู่เนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆเช่นปอดสมองกระดูกและแพร่กระจายออกนอกช่องท้องนะคะอาจจะไปต่อมน้ำเหลืองขาหนีบต่อมน้ำเหลืองในช่องอกต่อมน้ำเหลืองเหนือกระดูกไหปลาร้านะคะกรณีที่เซลล์มะเร็งลุกลามอยู่เฉพาะเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อบุผิวของรังไข่จึงเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะไม่ลุกลามนะคะ หรือจัดเป็นมะเร็งระยะศูนย์หรือ stage ศูนย์ stage zero นั่นเองนะคะ ซึ่งแพทย์หลายท่านจะไม่จัดว่า ระยะโรคศูนย์เนี่ยเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็ถ้าจะเป็นมะเร็งก็ต้องลุกลามก่อนนะคะถึงจะจัดเป็นมะเร็งแล้วก็ เวลามาพบแพทย์เวลาเจออาการต่างๆหรือตรวจพบเนี่ยก็คือมักจะเป็นแบบรุนแรงแล้วนะคะ รักษาโรคมะเร็งรังไข่ได้อย่างไรนะคะอันที่หนึ่งก็คือผ่าตัดรังไข่ทั้งสองข้างรวมทั้งผ่าตัดมดลูกและปิดมดลูกนะคะอาจจะนำท่อนำไข่ทั้งสองข้างออกด้วยนะคะเพราะเป็นอวัยวะที่โรคลุกลามง่ายนะคะแล้วก็รักษาต่อเนื่องด้วยเคมีบำบัดนะคะก็เป็นโรคที่เซลล์มะเร็งเป็นชนิดรุนแรงแล้วก็มีโรคลุกลามเร็วด้วยนะคะส่วนการรักษาทางรังสีรักษาเนี่ยจะใช้กรณีเมื่อโรคแพร่กระจายนะคะเพียงเพื่อช่วยบรรเทาอาการและมีการแพร่กระจายเข้าสู่กระดูกหรือเข้าสู่สมอง ส่วนยารักษาตรงเป้านะคะกำลังอยู่ในช่วงศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลแต่ยายังราคาแพงนะคะผู้ป่วยบางคนอาจจะเข้าถึงยากแล้วก็สวัสดิการของระบบ ทางด้านสิทธิการรักษาในไทยก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะคะ ยังเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ คราวนี้ก็มีผลข้างเคียงจากการรักษาโรคมะเร็งรังไข่อย่างไรบ้างอันดับแรกก็จากการผ่าตัดก็มีโอกาสติดเชื้อนะคะแล้วก็สูญเสียอวัยวะการขาดฮอร์โมนเพศจากการผ่าตัดรังไข่ถ้าผู้ป่วยยังไม่หมดประจำเดือนนะคะอาจเกิดโรคกระดูกพรุนกระดูกหักได้ง่ายขึ้นจากยาเคมีบำบัดก็เหมือนกับเคมีบำบัดของมะเร็งทั่วไปก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดศีรษะเนาะกดไขกระดูกทำให้เกิดภาวะซีดหรือมีการติดเชื้อจากเม็ดเลือดขาวต่ำได้นะคะ จากรังสีรักษาก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ บริเวณที่ได้รับรังสีก็มีผลต่อผิวหนังอยู่แล้วนะคะทำให้ผิวหนังไหม้ได้ คราวนี้ยารักษาตรงเป้าเนี่ยยาบางชนิดจะทำให้เกิดสิวทั่วตัวรวมทั้งใบหน้ายายาบางชนิดอาจก่อให้เกิดภาวะเลือดออกได้ง่ายนะคะ แผลนะติดยากเมื่อเกิดบาดแผลและอาจเป็นสาเหตุให้ผนังลำไส้ทะลุได้ค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ ผลข้างเคียงเนี่ยจะสูงขึ้นเมื่อหลายๆวิธีรักษารวมกันธรรมดาค่ะ ทุกอย่างก็มีตัวกดภูมิต้านทานหมดอยู่แล้วทำให้เราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เมื่อมีโรคเรื้อรังประจำตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโรคไขมันนะคะ หรือโรคเลือดนะคะ ที่มีโอกาสอักเสบหรือติดเชื้อสูงเนี่ย หรือโรคภูมิต้านทานตนเองเขาเรียกว่าโรคออโตอิมมูนนะคะ มีการสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสูงอายุเนี่ยคุณหมอก็ต้องมีการพิจารณาและเฝ้าระวังเป็นพิเศษในการวางแผนการรักษา เพราะว่ากลุ่มนี้จะเจอภาวะแทรกซ้อนแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ โรคมะเร็งรังไข่รุนแรงไหมถือว่านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะคะ ความรุนแรงหรือชนิดของเซลล์มะเร็งที่เจอการผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกหมดได้ไหม ได้นะคะ แล้วก็มีการตอบสนองต่อยาเคมีบำบัดไหมนะคะ ก็คือการพยากรณ์โรครังไข่ของมะเร็งรังไข่เนี่ยชนิดเนื้อเยื่อเจิมเซลล์เนี่ยก็คือแบบกอนะคะ มีความรุนแรงค่อนข้างต่ำถึงปานกลาง การพยากรณ์ของโรคค่อนข้างดี และโรคมักตอบสนองต่อยาเคมีบำบัด และรังสีรักษาดังนั้นอัตราการรอดในปีที่ห้านะคะ หรืออยู่ในช่วงห้าปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นระยะที่หนึ่ง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราการรอดนะคะ ระยะที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สาม เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สี่อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็คือแบบกอนะคะ เนื้องอกชนิดเจิมเซลล์นะคะ เป็นมะเร็งรังไข่แบบง่ายนะคะ ที่ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะคะ ต่อมาก็คือโรคมะเร็งรังไข่ชนิดเกิดจากเนื้อเยื่อบุผิว ซึ่งเป็นโรคที่มีภาวะค่อนข้างรุนแรง การพยากรณ์โรคอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ถึงไม่ดีขึ้นกับระยะรอยโรคนะคะ ผู้ป่วยมักพบแพทย์ระยะลุกลามแล้ว ซึ่งการผ่าตัดก้อนมะเร็งให้หมดไปนะเป็นไปได้ยาก และเซลล์มะเร็งมักดื้อต่อยาเคมีที่ใช้อยู่นะคะ รวมถึงดื้อต่อรังสีรักษาด้วย ดังนั้นอัตรารอด ห้า ปีขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่เราพบเจอ การผ่าตัดผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกได้หมดไหม และการตอบสนองต่อเคมีบำบัดดีไหมนะคะ ระยะที่หนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอกาสรอด ระยะที่สองประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สามประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สี่ประมาณ ศูนย์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าน้อยมากนะคะ คราวนี้ปัจจุบันยังไม่มีวิธีคัดกรองที่มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับการคัดกรองมะเร็ง แต่ว่าการตรวจพบมะเร็งรังไข่ตั้งแต่ยังไม่มีอาการสำหรับคนทั่วไปนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือพบสูตินรีแพทย์เสมอเมื่อมีความผิดปกติของประจำเดือน ทางปัสสาวะหรือทางอุจจาระคำได้ก้อนเนื้อในช่องท้องน้อย หรือมีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวนะคะ เพื่อตรวจวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆนี่ก็คือหัวใจสำคัญจริงๆนะคะ การตรวจคัดกรองในทางคลินิกผู้ที่เป็นแพทย์ประเมินแล้วว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงต่อการเกิดมะเร็งรังไข่ ในหญิงที่มีครอบครัวสายตรงเป็นมะเร็งรังไข่หรือพบโรคได้ในอายุก่อน ห้าสิบ ปี แพทย์ก็จะเฝ้าระวังและติดตามผู้เป็นปัจจัยเสี่ยงนั้นอย่างใกล้ชิด เช่นมาตรวจทุก สาม เดือน หก เดือนนะคะ แล้วก็แพทย์จะสอบถามอาการทั่วไปตรวจภายใน อาจมีการตรวจช่องท้อง แล้วก็มีช่องท้องน้อยด้วยอัลตราซาวด์หรือ ซี ที สแกนนะคะ เพื่ออาจจะตรวจเลือดดูค่าสารมะเร็งที่สัมพันธ์กับรังมะเร็งรังไข่ด้วย มีความถี่ในการตรวจอัลตราซาวด์ ซี ที สแกน และก็ตรวจเลือดนี่ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ทั้งหมดนะคะ เราไม่สามารถไปกำหนดเองได้ แพทย์ก็จะประเมินตามอาการอยู่นะคะ ดังนั้นแนวทางการรักษาของมะเร็งรังไข่ก็คือมีการกินยาคุมกำเนิดโดยกินต่อเนื่องให้ยาวที่สุด เท่าที่จะไม่เกิดผลข้างเคียงจากยานะคะ มีการผ่าตัดเอาท่อนำไข่ทั้งสองข้างออก จนเชื่อว่าเซลล์มะเร็งน่ะ เพราะว่าเกิดจากท่อนำไข่และมาเจริญเติบโตที่รังไข่ การผ่าตัดออกทั้งรังไข่และท่อนำไข่ทั้งสองข้างนะคะ ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด เฝ้าระวังโรคเป็นระยะโดยการโดยสำรวจความถี่นะคะ ในการตรวจของคุณหมอนะคะ ก็ให้มาพบแพทย์ตามนัดแล้วกันนะคะ ทั้งตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ การเปลี่ยนแปลงของรังไข่ ตรวจดูค่าสารมะเร็งที่สัมพันธ์กับมะเร็งรังไข่ เมื่อมีบุตรครบตามความต้องการ แล้วก็มีโรคอื่นในช่องอุ้งเชิงกรานนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็เอาเนื้องอกในมดลูกออกหรือผ่าตัดเอาทั้งท่อนำไข่และรังไข่ออกไปด้วยเลยนะคะ ในกรณีที่พอแล้วนะคะ ก็เพื่อตัดปัญหาตัวนี้ การดูแลตนเองและดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่เนี่ยปกตินะคะ ก็ดูแลเหมือนมะเร็งทั่วไปนี่แหละค่ะ ปฏิบัติตามแพทย์หรือพยาบาลแนะนำกินยาให้ครบนะคะ ไม่หยุดยาเองมาพบแพทย์ตามนัดเสมอ แล้วก็อาจจะมาพบแพทย์ก่อนนัดเมื่อมีอาการแย่ลงนะคะ มีผลข้างเคียงของยาที่ได้รับนะคะ ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ แล้วก็มีความกังวลมากเกินไป ก็มาพบแพทย์ได้นะคะ เพื่อให้ภูมิต้านทานดีขึ้น แล้วก็กระตุ้นร่างกายให้พร้อมที่จะรับการรักษาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง สิ่งสำคัญก็คือการทำความเข้าใจค่ะ เพราะว่าโรคปัจจุบันนี้นะคะ มันเยอะมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกอวัยวะ แต่เขาจะไปอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานเพียงพอไหม ให้เข้าใจเสมอเลยค่ะว่าทุกคนมีสารก่อมะเร็งอยู่ในร่างกายทั้งหมด แต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันมาเอาใจใส่อาหารที่รับประทาน อย่าไปทานสารก่อมะเร็งเพิ่ม และอาหารที่ทานก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งได้ด้วย ดังนั้นหลักการของการทำความเข้าใจนะคะ ก็หมอก็สรุปเรื่องอาหารไว้อยู่ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบส เจ็ดสิบสี่ ก็มีบทนะคะทุก อี พี นะคะ อี พี นี้พอดีเนื้อหาของมะเร็งรังไข่ค่อนข้างเยอะ เลยจะไม่พูดเรื่องอาหารนะคะ ก็ฝากทุกท่านติดตามนะคะ อี พี เกี่ยวกับมะเร็งไว้ถ้าใครสนใจนะคะ เพื่อป้องกันคนที่เรารัก แล้วก็ปกป้องสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb เนี่ยหมอได้ใส่เรื่องสุขภาพไว้หมดนะคะ ทุกโรคนะคะ จะพยายามไล่โรคให้ครบนะคะ ก็ตอนนี้ถึง อี พี ที่เจ็ดสิบสี่ แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพกับหมอได้นะคะ เพราะว่าเราดูแลคนไข้แบบองค์รวมอยู่ ทั้งด้านสมุนไพรแพทย์แผนไทยศาสตร์ของพื้นบ้านนะคะ แล้วก็การบูรณาเข้าบูรณาการเข้าสู่การรักษาในแผนปัจจุบัน เพื่อให้เราเข้าใจรอยโรคนะคะ แล้วก็วางแผนนะคะ ร่วมกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อตัดสินใจในการรักษานะคะ ดังนั้นเราจะลดอุบัติการของการดำเนินรอยโรคที่รุนแรงได้ เราต้องร่วมมือและเข้าใจกันตั้งแต่วันนี้ ปกป้องคนที่เรารักด้วยกัน ด้วยการรับประทานอาหารที่ดี พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกาย ขับถ่ายให้ได้ ดื่มน้ำให้พอนะคะ วันละ สิบถึงสิบสอง แก้วยิ่งดีค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นการปกป้องตนเองจากโควิดด้วย สร้างภูมิต้านทานตัวเองให้ได้นะคะ อยู่ในอากาศที่สดชื่นนะคะ ฟอกปอดบ้าง ฝึกการหายใจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และข้อมูลที่หมอรวบรวมมาให้ก็คงมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยก็ฝากนะคะ กดไลค์แล้วก็แชร์นะคะ ให้ทุกท่าน ได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับข้อมูลดีๆเหล่านี้ เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมสิ่งดีๆร่วมกันสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ